โลกนี้โลกหน้าเรื่องนรกเรื่องสวรรค์เรื่องภพภูมิอื่นเนี่ยนะถึงแม้ยังพิสูจน์ไม่ได้เนี่ย ป้าก็อยากขอร้องอยากขอร้องให้เชื่อเพราะอะไรเพราะมันมีแต่ผลดี การเชื่อเนี่ยมีแต่ผลดีเพราะอะไรถ้าเราเชื่อว่ามีโลกหน้าแล้วเนี่ยเราก็จะเชื่อกฎแห่งกรรมโดยปริยายเราก็จะไม่เมื่อรู้ว่ามีโลกหน้าเราก็จะไม่ทำบาปทำชั่วไอ้การไม่ทำบาปทำชั่วการทำกุศลเนี่ยมันเป็นกำไรชีวิตปัจจุบันก็จะมีความสุข แล้วถ้ามีชาติถ้ามีชาติหน้าจริงล่ะสบายแล้วสบายบือเลยคือเราก็ไม่ต้องไปอยู่ในภูมิที่ตกต่ำแต่ถ้ามันไม่มีก็ไม่เป็นไรเพราะชีวิตปัจจุบันเราเมื่ออยู่ในคุณงามความดีแล้วชีวิตปัจจุบันก็อย่าอยู่เย็นเป็นสุข ตรงข้ามถ้าเราไม่เชื่อโลกนี้โลกหน้าแล้วเราอยากจะตั้งหน้าทำความชั่วน่ะไอ้ชีวิตปัจจุบันก็มีแต่ศัตรูรอบข้างมีแต่ความทุกข์มีแต่ภัยต่างๆเพราะกรรมมันมีหลายแบบกรรมชนิดที่มันทันตาเห็นก็มีชนิดที่จะตามในชาตินี้ก็มีชนิดที่จะตามต่อไปในชาติหน้าก็มีมันมีหลายชนิด